พิทยาพิทยา
จ๋า
เห็นกุญแจรถที่ส่งข่อยบ่
ผู้ใดขี่แต่มื้อเช้า
ข่อยนี่แหละขี่
เจ้าไปไว้สิใด
จักข่อยหลงหม่อง อยู่ไสดู เห็นบ่
ใช้ ใช้อยู่ผู้เดียว มื้อหน้าหนูบอกแล้ว เวลาเก็บกุญแจให้แขวนไว้หน้าห้องน้ำเจ้าของจั่งสิบ่ได้อั่นหา
ข่อยก็ว่ามันข่อยเอาเข้ามาอยู่เด้ข่อยไว้ไสว่าข่อยหลงหม่องอีหลีบัดนี้
ใช้อยู่ผู้เดียว ตั้งแต่มื้อเช้าข้อยบ่ได้จับอีส้มจักเทื่ออยู่
บ่ต้องเว้าหลายดอกเห็นบ่
เห็นแต่ว่าข้อยบ่บอก
บอกแน่
บ่
ข่อยสิไปในบ้าน
เจ้าสิไปเฮ็ดหยังในบ้านเลาะดีดี
ไปธุระในบ้านนี่ล่ะ
เจ้าสิไปหยังบอกข้อยก่อน
อยาก มีธุระไปแล้วแม่อยากฮู้หลายเถาะ
บ่ เนี่ยเห็นบ่ไผอยู่ข้างหลังเจ้านั่น
นี่สวย
นั่น <laughs>
อยู่ไสกุญแจ
โอ้ยตานี่ตามยายสวยแล้ว
บอกมาแล้วแม่ เพิ่นก็ย่ำคืนน่ะมาตกด่างเขาดิปลุกเขาไปนอนน่ะ
อย่าเว้าเถอะนะแม่ เจ้าอย่าไปนี่ยายสวย
ข่อยว่าอยู่
เลาบ่เป็นคนจั่งซั้นดอก หือ อิหยังอิหยังเจ้าของน่ะก็โทษแต่ยายสวยว่าเจ้าของยายสวยอันนี้
เอากุญแจมา มันสิคำ
ตั้งแต่เช้าแม่ใช้อยู่ผู้เดียว
ข่อยหลงหมองข่อยไว้อยู่แต่ว่าข่อยหลงหมองไว้
บ่จ่ายมาร้อยหนึ่งคันสิเอากุญแจ
โอ้ยกุญแจซื่อๆก็สิเสียเงินในของกุญแจรถเจ้าของก็ได้
ก็สร้างแหละ เอามากุญแจคันแม่นสิเอาอีส้มมาจ่ายมาร้อยหนึ่งว่าซั้นข้อยก็บ่บอกว่าอยู่ไส
ใจก็ได้วะ มันก็จิใจดำแต่ก้นนี่หึ
ป๊าดมีพิซซา เอามา
เงินบ่อยอยู่ไสน้อบาดนี้
กัน
มาจ่ายน้ำข่อยเด้อ มาจ่ายน้ำข่อย
แม่รัดเอาไปแม่นบ่ เอามาจ่ายมาร้อย แม่แม่แม่
บ่มีเงินร้อยวะ
หนูเห็นอยู่เอามาร้อยหนึ่ง
เงินก็มีจักบาทนี่นี่หลงเงิน
บ่ซั้นก็บ่ได้ไปในบ้าน พัน
เอาเงินเหรียญบาทบ่
พันหนึ่งก็ได้ อ๋อ
นี่เอาเงิน
บ่ได้ไปดอก อืม
กระเป๋าก็หลายๆโอ้ยเพิ่นได้เบิ่งใบนี้อยู่ สมุดสีชมพูอยู่ไสน้อบาดนี้
มีแต่ใบเสร็จเต็มอยู่
มีแต่ใบเสร็จติแม่รัด
ใบนี้มีตั้งแต่ใบเสร็จ
บ่ได้ไปในบ้านดอก
แม่นสมุดข้อยก็เสีย
อืม อ่ะ อืม
เสียอีหลีอะ
กระเป๋าหลุยส์อย่างดีแต่บ่มีเงิน
ปุดเนาะ
อุ๊ย
บ่มีเงินจักบาทเลย
ยามไปทางใดยาม
ยามอยู่ในเรือนพู้น
เอาแบงค์พันก็ได้เดี๋ยวหนูทอน มาแบ่งพันก็ได้เดี๋ยวหนูทอน พุ่นนะ
พันมีอยู่
พุ่นน่ะลูกชายเราให้มาสดๆวันเกิดเราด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 า
เอาคืนมาบัดนี้
เออกว่าสิทอนให้เก้าร้อย
เอามากุญแจมา
มามากุญแจแม่รัดแม่รัดเจ้าเห็นกุญแจแม่แตนบ่
ฮะ
เจ้าเห็นกุญแจแม่แตนบ่
นี่แหล้ว ทิมปองงองอยู่แหม่ใส่บ่จักเก็บแหม่
เอามาเอามาเอาเงินทอนมา
เดี๋ยวกลับมาจังทอน
เออ
แม่รัดคนละห้าสิบบาทเฮา
โอเค
อยู่ดีๆก็ได้หนึ่งร้อยบาทเล่นกับแม่แตนต้องเล่นแบบนี้ว่าซั่นเอาเงินเราบ่ได้พี่น้อง
ไปรุ่นละฝันไป
จังได้ก็เอาเงินเราบ่ได้
เอารุ่นแม่เขาอยู่หันเขา